จ้าเอพี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนทุกคนพวกเจ้าฮู้หยังบ่ข่อยสิเว้าหยังให้ฟังอันข่อยเฮ็ดวิดีโอแม่นบ่บัดนี้ข่อยก็เว้าอยู่ผู้เดียวเว้าอยู่ผู้เดียวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พอสิแล้วข่อยมาเบิ่งกล้องกล้องข่อยบ่ทำงานพี่น้องข่อยเป็นจังซี่ประจำข่อยงึดหลายกล้องข่อยอุ้ยมันโดนจนข่อยสิแล้วหรองึดหลายพี่น้องข่อยปรุงข่อยหยังแล้วเรียบร้อยข่อยตำพริกอีหยังแล้วเรียบร้อยข้าวก็สิสุกแกงก็สิสุก พอไปเหลียวไปเบิ่งเอากล้องข่อยมิดซีรีพี่น้องเอ้ยมือใดก็ได้อย่าด่าข่อยเด้อพี่น้อง แกงเห็ดพี่น้องมาแกงเห็ดแกงเห็ดแกงเห็ด ข่อยเฮ็ดมันข่อยสิบอกให้ฟังเขาว่าข่อยเฮ็ด โอ้ยข่อยละงึดหลายงึดแห้งกล้องข่อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข่อยมีสูตรให้พวกเจ้าเบิ่งอะไรตั้งแต่สมัยก่อนที่3-4 เดือนที่ผ่านมาเนาะจ้าเนาะเขาไปเบิ่งได้จ้าเด้อประมาณว่าถึง4 เดือนหรอกประมาณ3 เดือนที่แล้วเขาเบิ่งได้จ้าเด้อมีคลิปเก่าที่แกงเห็ดนะคลิปสาธิตวิธีแกงเห็ดนะจ้ามาดูข่อย อันตำบักพริก ตำบักพริกแล้วอันข่อยแกงเห็ดเนาะข่อยเอาอัน เห็ดโคนใหญ่ไหมจ้าเห็ดโคนใหญ่มาแกงให้มันสุกเนาะอันเอาน้ำใส่มันเดือดแล้วพอเอาเห็ดโคนลงสุกแล้วบัดนี้อัน ข่อยก็เฮ็ดวิดีโอไปนำได้ว่าหั่นบัดนี้ข่อยมาเบิ่งอีกทีเอาวิดีโอข่อยตัดข่อยไปเบิ่งเอาวิดีโอก็บ่ทำงานบ่วันนี้ข่อยก็เลยไม่เฮ็ดให้พวกเจ้าเบิ่งอีกข่อยก็สิมาสาธิตให้พวกเจ้าเบิ่งได้บัดนี้งึดได้ก็มีแกงมีเห็ดโคนเนาะจ้าเนาะเห็ดโคนมันสุกแล้วบัดนี้เขาเอิ้นเห็ดโคนเนาะเพิ่นเอิ้นเห็ดใหญ่ๆนี่จ้าเห็ดเพิ่นเอิ้นเห็ดโคนวันนี้มันสุกแล้วก็เลยเอาตำบักพริกแห้งใส่ตำบักพริกแห้งใส่ตำบักพริกแห้งใส่แฟนคลับว่าให้เอาเกียร์ใส่จักหน่อยก็เลยเอาเกียร์ใส่ตำมันบ่กระเด็นบัดนี้แหลกง่ายพร้อมก็เลยไปใส่บัดนี้ข่อยก็เอาอันสูตรข่อยเนาะสูตรข่อยข่อยก็เลยเอาข่าใส่เอาข่าแล้วก็เอา หยังก็ล่ะกระเทียมจักหน่อยหนึ่งจ้ะแล้วก็อัน ต้นตะไคร้ไหมจ้ะตะไคร้ต้นหนึ่งแล้วก็อันใบบักกูดจ้ะใบบักกูดใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว บัดนี้ข่อยก็เลยใส่ซีอิ๊วขาวใส่ซีอิ๊วขาวแล้วแล้วก็ผงชูรสหน่อยหนึ่งนี่เรียกปลาแดกอยู่หั่นบ่ทันได้ใส่คันปลาแดกใส่มันสิเหม็นกลุ่มเฮียนไหมจ้ะก็เลยบ่ทันได้ใส่ก็เลยไว้หั่นก่อนว่าข่อยเฮ็ดคลิปไปเกียบแล้วไหมจ้ะคลิปข่อยไปเบิ่งเอ้า โอ้ยข่อยละงึดเนี่ยยายชมพู่ดังแปเอ้ยบ่เบิ่งอีหยังเลยงึดหลายเหม็นผักบ่ข่อยหั่นผักไว้ผักชีลาวบ้านเฮานี่จ้ะกับอันผักอีตูผักอีตูอีตูจ้ะเท่านั้นเราค่อยใส่มีเท่านี้จ้ะเห็นบ่รอให้มันนั่นสุกจักหน่อยก่อนเนาะข้าวก็สิสุกแล้วมั้งเห็นบ่งึดหลาย มีคนกลับเข่าก่อนแฟนคลับว่า ยายจะบ่ค้นเข่าบ่ซั่นว่าบ่ค้นบ่ค้นจ้ะบ่ค้นเพราะหยังรู้บ่เพราะว่าข่อยกลับเข่าข่อยกลับเข่าแล้วเอาข้างล่างมาใส่ข้างเทิงบ่กลับมาจากข้างล่างมาข้างเทิงเราก็คนมาจ้ะคนอยู่ในหวดเลยจ้ะคนเลยมันจังบ่มีอะคนเลยนี่ คนใส่คนขวาคนขวาคนใส่คือว่ากันไปเนาะแม่นบ่ล่ะจ้ะแม่นบ่ บ่คนแล้วมันไหวบัดเวลามันใกล้สุกเขาก็มาเทใส่นี่เลยเทใส่ปุ๊บมันอยู่ข้างล่างเขาก็มาคนอยู่ ในกองเข่าไม่จ้ะข้างหลังเขาก็มาคนเลย นั่นล่ะแล้วบัดนี้อัน ใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้วใกล้ได้กินแล้ว อันเขามีอย่างที่บอกแฟนคลับคือสิบอกนี่ฟังแฟนคลับถามว่า ตู้เย็นนี่ มีหยังคือหลายแต่ยายว่าซั่นว่า มันสิมีอีหยังกะมีจังซี่ล่ะจ้าหกอึ้งตึงเจ้ามีอีหยังแน่งึดหลายอันบ้านเจ้าก็บ่มีเด็กน้อยตู้เย็นเจ้าขึ้นมีแต่รูปภาพอีหยังติดหลายแท้บ่ซั่นอ๋ออันนี้มันเป็นปฏิทินปฏิทินของอันดีเมนนะจ้ะปฏิทินของดีเมนเห็นชัดบ่เนาะจ้ะเห็นความงามอยู่ชัดบ่ เห็นอยู่บ่โอเค อัน นี่บ่มันเป็นปฏิทินแล้วก็เป็น การ์ดเป็นเบอร์โทรเป็นอันนั้นเป็นอันนี้ นี่ล่ะแล้วก็อันสร้างน้อยซื้อมาจากเมืองไทยนี่ซื้อมาจากเมืองไทยไปติดตู้เย็นมาติดตู้เย็นซื่อๆว่าไว้ติดไปซื่อแล้วก็รูปปฏิรูปที่มันมีรูปใครนี่ นี่ พวกเจ้าว่ารูปผู้ใด ข้อยสิบอกให้เป็นตาฮักเนาะ เด็กน้อยฝรั่งพี่น้อง รูปพ่อใหญ่ตอนเป็นเด็กน้อย ตอนประมาณ ขวบหนึ่งนี่แหละมั้งขวบหนึ่งนี่แหละ ตอนเป็นเด็กน้อยตาฮักเนาะไงสุดยอดเลย เป็นตาฮักเด็กน้อยฝรั่ง เด็กน้อยฝรั่งน่ารัก น่ารักกระจุกกระจิก กระนุกกระนิกแล้วพี่น้องเอ้ย แล้ว ข่อยเดี๋ยวเบิ่งผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ยางมานี่ข่อยสิเอาหยังอ้างพวกเจ้า พวกเจ้าฮู้แล้วห้ามบอกเพิ่นเลยห้ามบอกเพิ่นฟังกษัตริย์ข่อยสิบ่บอกเจ้าเลยข่อยสิเครียดให้พวกเจ้า ลูกผู้ใดนี่ ลูกพ่อใหญ่พี่น้องลูกพ่อใหญ่ตอนเป็นเด็กน้อยอายุประมาณ6 ขวบ6 ขวบเพราะว่าหยังว่าเพราะว่าพี่สาวเพิ่นจับให้เพิ่นแต่งตัวพี่สาวเพิ่นมีพี่ชายอยู่3 คนแล้วก็พี่สาวคนหนึ่งเป็น4 คนหากับเพิ่นเป็นลูกชายหลาไงมันนี้พี่สาวเพิ่นอันอยากให้ได้น้องผู้หญิงไงอยากได้น้องผู้หญิงก็เล่นพอน้องเกิดมาจับให้น้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงตลอดเลยน้องก็บ่มักเด้น้องก็เป็นผู้ชายเนาะสิมาจับเพิ่นเป็นผู้หญิงได้จากไหนมาล่ะเนี่ยก็มาแต่งเวลาแม่บ่อยู่แม่บ่อยู่บ้านก็เอาน้องมาแต่งตัวเห็นบ่รักน้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงอยากหัวอะไรแต่อยากหัวงามบ่เป็นตาฮักเนาะ เป็นตาฮักเนาะ พี่สาวเราพี่สาวเราเฮ็ดน้องไปทั่วทีปทั่วแดนงึดหลายบ้านนี้มีอีกอันหนึงก็สิให้พวกเจ้าเบิ่ง มีอีกอันหนึ่ง แต่อยากหัวอันนี้เพิ่นเล่นกันอันนี้เพิ่นใหญ่แล้วอันนี้เพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นเล่นกันซื่อๆอันนี้เพิ่นใหญ่แล้วตอนสมัยเพิ่นแต่งงานแล้วล่ะตอนนี้เพิ่นแต่งงานที่ กับอันเมียเพิ่นที่คนก่อนเมียเพิ่นที่ตายไปแล้วที่คนก่อนแม่จ้าเพิ่นแต่งงานแล้วอันนี้อายุ19 ปีแต่ว่าเพิ่นสิมีปาร์ตี้มีหยังกับเมียเพิ่นกับอัน ครอบครัวเมียเพิ่นกับพี่ชายพี่สาวเพิ่นน่ะมันพากันพวกฝรั่งเนาะพี่บ้ามาจ้ะมักแต่งตัวเฮ็ดหยังจังซั่นสิเบิ่งสิให้เบิ่ง ผู้ใด พ่อใหญ่ปีเตอร์ พ่อใหญ่ปีเตอร์ตอนอายุ19 ปีเด้นี่ อายุ19 ปีเบิ่งขาเพิ่นดูขาเรียวงามบ่ <laughs> อย่าบอกเพิ่นเด้อว่าข้อยเอามาอ้างพวกเจ้า <laughs> เพิ่นเอาติดไว้นี่ล่ะจ้ะเอาติดไว้แขกไปไทยมาก็ถามมันผู้ใดผู้ใดเด้เป็นยังมาเด้ Guess who is it <laughs> เบิ่งดูมันท้ายดูมันผู้ใดมันว่าท้ายเบิ่งดูมันผู้ใดว่าซั่น ผู้ใหญ่ปีเตอร์พี่น้อง หมายงามเนาะ ขยันหัว ฝรั่งผีบ้าพี่น้องห้ามบอกเพิ่นเด้อ เพิ่นว่าพอมีหยังเขาก็เว้าพวกเจ้าฟังเพราะว่าหยังไปฮักพวกเจ้าก็เว้าพวกเจ้าฟังแม่นบ่ล่ะคนเฮาฮักกันก็มีหยังก็เว้ากันฟังเว้าม่วนหัวม่วนกันไปเนาะพี่น้องเนาะฮักกันไว้เด้อจ้าเด้ออย่าเสียดากันอย่าเสียซังกันอย่าเสียไปเว้าบ่ดีเด้อจ้าเด้อฮักกันไว้ มีหยังก็มาเว้าให้กันสู่กันฟังเนี่ยก็ติดไว้นี่ล่ะจ้านี่บ่ติดไว้ ติดไว้เวลาแขกไปไทยมาเขาสิถามเอาลูกผู้ใดหรือลูกพ่อใหญ่ เล่นกันได้อย่างหัวไรนี่แหละครอบครัวตัวยุ่งพี่น้องฮักสุขุสุคน กับเขาเขาแม่นสุกแล้วบอกมัดตัวว่าวอะไรยืดไหลนั่นเห็นบ่ดูแกงเห็ดแล้วค่อยขอซิมก่อนว่าสิใส่อัน ใส่ผักก่อน ใส่ผักใส่ไปเลยพี่น้อง เห็นบ่ ใส่ไปเลย บอกใส่ผักหลายเนาะ ใส่ผักหลาย ใส่ผักหลายใส่ผักหลาย คิดฮอดไปบ่พี่น้อง บ้านก็บ่ได้เฮ็ดคลิปกันกินข้าวบ่ได้เฮ็ดคลิปอีหยังให้พวกเจ้าเบิ่งได้เฮ็ดแต่คลิปวิวคลิปอัน คลิปอีหยังก็ล่ะคลิปวิวคลิปต้นไม้ดอกไม้ให้พวกเจ้าเบิ่งซื่อๆบ่ได้เฮ็ดคลิปกินข้าวบ่ได้เฮ็ดคลิปอีหยังให้พวกเจ้าเบิ่ง คิดฮอดข่อยบ่ ข่อยคิดฮอดพวกเจ้าเด้สิบอกให้ เดี๋ยวขอเอาปลาแดกใส่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ปลาแดกใส่ก่อน มา ใส่ไปเลยปลาแดกข่อย ใส่ไปเลย ว้าวสุดยอดเลยพี่น้องเลย แล้วก็ปิดฝากันข้าวกันเพราะให้ผักข่อยหอม ปิดมาโดนพี่น้องคันปิดโดนหลายฝาไอ้ฝาว่าซั่นไอ้ ผักมันสิเละพี่น้องผักมันสิเละ ผักมันจะเละ ดังเพี่น้องเอ้ย เช็ดตัวก็มีผักอยู่นิดหน่อยนึง เดี๋ยวมากินข้าวกับข่อยเด้อมากินข้าวกับแกงเห็ดเด้อจ้าเด้อกินข้าวกับแกงเห็ดน้ำกัน ไปแกงเห็ดแซ่บว่ามันเปื่อยหรอบ่ ผักข่อยโอ๊ยแล้ว คนอีกจักหน่อย อู้พี่น้องเอ้ย แล้วบัดนี้ซิมแล้วบัดนี้เอาปลาแดกใส่ละ ซิมก่อน พี่น้องเอ้ย มามา พากันเอิ้นยากหลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวขอซิมก่อนขอซิมก่อน เดี๋ยวไปซิมพวกเจ้าเบิ่งค่ะก่อน ว่าก็ไม่น้องมันสิไหม้ลิ้นข่อย คันไหม้ลิ้นนี่มันกินข้าวบ่แซ่บ จืดพี่น้อง จืดจืดแต่มันจืดจังซี่เฮาหยังใส่คือเฮาน้ำปลาหรือว่าเอา บักปลาแดกใส่อีก เอาปลาแดกใส่อีกจักหน่อยเนาะ ปลาแดกใส่อีกจักหน่อยกับเอาซอส เอาซอสบ่ต้องเอาน้ำปลาใส่ข่อยบ่มักใส่น้ำปลาเวลาข่อยเฮ็ดแกงเพราะว่าหยังบ่คันเอาน้ำปลาใส่มันกินแห้งไหมพี่น้องน้ำปลามันกินแห้งเด้ ใส่ตำบักหุ่งแค่นี้แต่ว่าคันเฮ็ดแกงข่อยสิใส่ซีอิ๊วขาว มันจังบ่กินแห้ง มันจังแซ่บ บ่ใส่ไปเลยนี่ บ่ มันจางไหมพี่น้องมันจาง มันจางพวกเจ้ารู้จักคำว่าจางบ่ ปลาแดกใส่อีกปลาแดกนี่สิใส่มันเหมือนกัน ปลาแดกปลาแดกปลาแดกมีก้างไหมนี่ปะ ระวังเวลากินก้างคาคอเลย โอ้แซ่บแล้วบัดนี้ ปิดแล้วบัดนี้แซ่บแล้ว พอแล้วพอแล้ว ข้าวก็สิโอเคแล้วมั้ง สิไปกินข้าวข้างนอกกันนะมื้อนี้ มื้อนี้อากาศ18องศาบ่มีฝนแดดออกแซ่แลพี่น้อง บ่าย2โมงแล้วเห็นบ่อันขวบเก่าแดดออกแซ่แลดีบ่ได้คุยไปกินข้าวข้างนอกกินข้าวข้างนอกข่อยบ่กินข้าวข้างนอกรับลมชมวิวดอกไม้งามๆเนาะจ้ะเนาะ อากาศดีๆเนาะบ่กินข้าวข้างนอกพี่น้องเอ้ย สุกแล้วมั้งข้าวข่อย เดี๋ยวก่อนขอดูก่อน ข้าวค่อยอ่ะ สุกแล้วสุกแล้ว เอาไปสุกแล้วพี่น้อง นี่บ่นี่ก็เฮ็ดไว้นี่ ซิมฮอดเข่าไปเลยพี่น้อง คันบ่มั่นใจ คันบ่มั่นใจซิมฮอดเข่า บ่เข่าข่อยมันงาม บ่ต้องไปใส่บ่ต้องไปใส่อันกระด้งทรายคือบ้านเฮานะจ๊ะว่าข่อยบ่มีกระด้งไง เห็นบ่ข่อยก็ใส่ในหยังเอาเห็นบ่ข่อยก็เฮ็ดจังซี่เอานี่เห็นชัดบ่เนาะเห็นความงามข่อยชัดบ่เนาะจ้า บ่อายหวนๆเห็นบ่นี่ คนได้บัดนี้คนได้นี่เลย มันจักบ่เมียกพี่น้องบ่เมียกเสียนี่พวกเจ้าเห็นเวลาข่อยกินบ่ข้าวข่อยบ่เคยเมียกเลยเด้ข้าวข่อยมันงาม มันบ่เพราะว่าคนเฮ็ดงามบ่คนเฮ็ดงามข้าวก็มันงาม บ่ บอกมานี่ สะอ่อนแล้ว มานี่สะอ่อนสะอ่อนพี่น้อง บ่แล้วเหรอ เอาล่ะวันนี้ก็สิเก็บครัวเก็บครัวเก็บหยังให้มันแล้วแล้วมันข่อยก็สิมากินข้าวสิมากินนำข่อยเด้อจ้าเด้อบ่กองข้าวข่อย ไปทงเด้บัดนี้สิไปทงแกงเห็ดแกงหยังแล้วเราก็สิไปทง สิไปทงสิไปทงหน้า มากินข้าวนำข่อยเว้าดูหลายข่อยเว้ามาแลมมาแต้มเว้าอิหยังก็ มีปีแฟนคลับเพิ่นว่า อิหยังก็อีปีหยังมาอู้ได้ไส้ยาวแต่ว่าอีแต่ก็บ่เจ้าอู้ได้ไส้ยาว แต่ก็ไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะจ้ะเนาะฮักสุขุสุคนอันลำๆรวยๆเด้อจ้ะเด้อร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ฮักสุขุสุคนจ้าเงินทองไหลมาเทมาลำๆรวยๆหวัดดีจ้า